อันนี้จะเป็นผักส้มเสี้ยนครับนี่ อันนี้จะเป็นผักข้าวส้มเสี้ยนบ้านเฮานะครับเนาะ จะนิยมกิน พี่น้องคนเหนือเฮาครับ พี่น้องคนอีสานเพิ่นจะนิยมกินเอาไปดองนะครับเนาะ ลำนะครับ อันนี้พี่น้อยจะเก็บไปดองครับ พี่น้อยปลูกละไว้นี่บ่มสวนผักไว้นี่ครับ ผักกาดพี่น้อยก็เริ่มงามแล้วครับ เป็นแปลงเป็นดงแล้วเนาะ นี่สปะแล้วครับ เก้าพริก ปลูกสูนกันนี่ ผักกาดงามแล้วครับ เก็บแกงได้แล้วเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็น ยอดมันแก้ว อ่อนก็บะเขือส้มพี่น้อยเริ่มดอกแล้วครับ งามขนาดครับ นี่คือกล้าบะเขือส้มน้อยครับ ผักกาดน้อยก็มีไผอยากกินซ่าก็บอกนะครับ มาร้านพี่น้อยทักได้ถามได้ครับ ผักส้มเสี้ยน เอาไปดองครับ โอ้กับเราเหมาะขนาดส้ม <laughs> กินครับกับน้ำพริกกะปิครับเหมาะ นี่ครับ อ่อนๆเลย พวกยังได้กินหมดนะครับ แหมน้อยฝนหน้าฝนซ้ำให้เนาะ อย่างก็งอบก็งามครับ <coughs> เนี่ยครับหน้าตามันลักษณะมันก็จะเป็นเจียนะครับเนาะ ส้มผักเสี้ยน นะครับ ปลูกหวานไว้ครับ ได้กินหมดนะครับ หวานละหวานขวาง หวานตัวแปลงผักหมดเนี่ยครับ ใช้พื้นที่ก็เป็นประโยชน์เนาะครับเนาะ แล้วแต่มักแต่ชอบอะครับ บางคนก็ เป็นมักกับถึงมัก อย่างพี่น้อยนี่มักขนาดดองกับเรา เหมาะครับได้จัดนักจัดหลายครับ เดี๋ยวรอบหน้าซ้ำมันก็จะแตกออกมาเป็นสองกิ่งสามกิ่งซ้ำนักครับ มันก็จะเก็บได้นักไปติ๊กๆครับ นี่ครับอ่อนๆนี่ครับลำ เดี๋ยวเอาไปล่างแล้วเอาไปตากแดดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปหน่อยดองให้พอครับ เอาเด็ดมาแล้วเอามาล่างดีๆก่อนครับเดี๋ยวเราก็เอาไปตากเนาะ เอาไปตากให้มันยมนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้อยจะดองให้พอครับเนี่ยผักส้มเสี้ยนครับโอ้หอมหอมครับ ไอตีมีดอกดอกอีน้อยนี่หอมขนาด กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับกินกับ ไอ้เหล้าขาวก็เหมาะ <laughs> บึ๊บคือสุดยอดนะครับ อ่ะพี่น้อยเอามาผึ่งลมไว้นี่ครับ เอาต้องล้างทำความสะอาดเนี่ยก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันเป็นดินเป็นอะไรอย่างจะได้นี่ครับ เอาผึ่งลมไว้นี่ครับ ปล่อยมันยุบมันยมมันหยอบ เดี๋ยวพี่น้อยจะไปคั่นเกลือ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อยย่างให้พอครับ อ่ะตากแดดให้มันหมอกมันยมตัวเอกกับปอแล้วครับ พอเลย เดี๋ยวไปคั่นกันครับ เปิดน้ำล้างให้สักน้อยครับ อ๋อ นี่อย่างน่ะ อ๋อ กินข้าวกินเหล้าดังขาว โอ้ กินกับอย่าง โอ้ยำกุ้งมือสั่นยงยงนี่ <laughs> ก็ลิ้นไม่ได้ดิ นี่เป็นผักเสี้ยน พี่น้อยเอาไปตากแดดเรียบร้อยครับ หมอกยมหมอกมันสลบสไลนี่นะครับเนาะ เมื่อน้ำมีคุกคิกเนาะครับเนาะ เอามาคั่นกันครับ เกลือครับ ใส่ไปเลย ใส่เกลือไปตัว ว้าว นวดครับ นวด นวดให้มัน นวดให้มันยมนะครับเนาะ มันหอมนะครับผักเสี้ยนนี่ ดองนี่ลำขนาด บ่พอขายครับ แต่ว่า <laughs> พี่น้อยเดี๋ยวดองไว้กิน ไว้กินกับน้ำพริกกะปิเนาะครับเนาะ นวดไปเรื่อยๆครับ นวดเอาน้ำเขียวน้ำเหม็นเขียวมันออกครับ เนี่ยอวบอวบ โอ้กบเหมาะครับ อ่อนๆ กรอบกรุบกรุบ อยากให้มันส้ม อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ จะใส่น้ำซาวข้าวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้อยยากกินนะครับเนาะเป็นน้อยต้องการให้มันส้มเร็วๆนะครับเนาะ กับเรา เพียนเราขาวมะขนาด <laughs> นะครับ ขยำไปด้วยกันนี่ครับ จะไปให้ขาดเกลือครับ หมอกเกลือหมอกจับหมอกเหมาะนี่ครับ เอาใส่ข้าวซุกข้าวเหนียวนี่ มันจะส้มเร็วนะครับเนาะ แต่ถ้าไผ่บะมักส้มก็ใส่น้ำข้าวหมวกเอานะครับเนาะ ใส่ พี่น้อยมักส้ม แต่ลิ้นพอครับ อ่าเกลือขาดเกลือน้อย พอ เรียบร้อยตอนนี้ก็ได้แล้วครับ <laughs> ขนลิ้นขนลิ้น อยากไปเวตะวันเลยครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ใส่ชูรสไปเหี่ยน้อยนะครับ ใส่ถุงครับใส่ถุง ใส่ถุงไว้เลย น้ำมันใส่ตัวครับ ใส่น้ำเพิ่มท่วมพักนะครับ เลย เก็บไว้สามคืนครับเดี๋ยวมาพอกันครับ